สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูติ๊กในรายวิชาวิทยาศาสตร์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 นะลูกนะคะ ในเรื่องของแหล่งพลังงานและไฟฟ้านั่นเองนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนด้วยกันในวันนี้นะคะก็คือในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนเรื่องนี้กันเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าแต่ละชนิดนะคะ จะมีการเปลี่ยนรูปจากพลังงานไฟฟ้าให้ไปเป็นพลังงานรูปอื่นๆ เพื่อการใช้ประโยชน์ต่างๆนั่นเองนะคะ โดยเมื่อเราเริ่มเปิดสวิตช์เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อใดย่อมมีการสูญเสียพลังงานจากการเปลี่ยนรูปพลังงานเสมอนะคะ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าประเภทที่ให้พลังงานความร้อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเตารีดกระทะไฟฟ้าและเตาไฟฟ้านั่นเองค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆที่อยู่ในบ้านของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นทีวีโทรศัพท์พัดลม เครื่องซักผ้า เครื่องปั่นผลไม้นะคะ หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าอื่นๆที่อยู่ในบ้านของเรานั้นนะคะ เราจะมีวิธีในการทำอย่างไรนะคะ ที่จะเป็นการประหยัดค่าไฟฟ้าในบ้านของเราได้มากที่สุดนะคะ อย่างภาพด้านล่างก็คือภาพของอะไรลูกพัดลมนั่นเองใช่ไหมคะ การใช้พัดลมอย่างถูกต้องและยังช่วยประหยัดไฟฟ้านะคะ เด็กๆ ขั้นตอนแรกนะคะ หรือว่าวิธีที่1เนี่ยนะคะก็คือเราจะต้องหมั่นทำความสะอาดเป็นประจำนะคะ เนื่องจากว่าพัดลมเนี่ยนะคะ ได้รับฝุ่นละอองนะคะ หรือว่ามลภาวะต่างๆเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมีฝุ่นไปเกาะที่ใบพัดของพัดลมได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องหมั่นทำความสะอาดพัดลมเป็นประจำ เพราะว่าถ้าเกิดเราปล่อยให้ฝุ่นเกาะนะคะ พัดลมก็จะหมุนได้ช้าลงนะคะ พอหมุนได้ช้าลงเนี่ยก็จะต้องใช้ไฟฟ้ามากขึ้น ก็จะเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายไฟฟ้าโดยที่ไม่ใช่ประโยชน์นั่นเองนะคะ วิธีที่2นะคะ เด็กๆก็คือการเลือกใช้ขนาดที่เหมาะสมนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าในบ้านของเราอย่างเงี้ยนะคะ มีคนอยู่ด้วยกันเพียงแค่ 1-2 คนหรือว่า 3 คนนะคะ เราอาจจะใช้พัดลมเพียงแค่ขนาดกลางนะคะ แต่ถ้าเกิดในบ้านของเรามีจำนวนคนอยู่มากๆอย่างเงี้ยนะคะ เราอาจจะใช้พัดลมที่มีขนาดใหญ่ขึ้นมานะคะ ขึ้นอยู่กับว่าจำนวนของคนที่อยู่ในบ้านมีมากเท่าไหร่นะคะ ถ้าเกิดมีน้อยเราก็ใช้พัดลมขนาดกลางได้นะคะ แต่ถ้าเกิดมีจำนวนคนอยู่เยอะอยู่มากเงี้ยเราอาจจะใช้พัดลมที่มีขนาดที่ใหญ่ขึ้นมา หรือว่าอาจจะใช้พัดลมสัก2ตัวเงี้ยนะคะ นี่จะเป็นวิธีในการใช้พัดลมอย่างประหยัดไฟฟ้านั่นเองค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าถัดมานะคะ เด็กๆก็คือโทรทัศน์นั่นเองนะคะ วิธีในการใช้โทรทัศน์อย่างถูกต้องและเป็นการประหยัดไฟฟ้านะคะก็คือ 1 เราไม่ปิดโทรทัศน์ด้วยรีโมทคอนโทรลนะคะ แต่ว่าเราจะปิดที่ตัวเครื่องของโทรทัศน์ แล้วทำการถอดปลั๊กไฟเมื่อเลิกใช้งานแล้วนั่นเองนะคะ วิธีที่ 2 ก็คือตั้งโทรทัศน์ให้ห่างจากผนังอย่างน้อย 10 เซนติเมตร และอยู่ในบริเวณที่มีอากาศที่มีการถ่ายเทได้สะดวกนั่นเองนะคะ เพราะว่าจะทำให้ทีวีหรือว่าโทรทัศน์ของเรานั้นไม่ร้อนนั่นเองค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะคะ เด็กๆ การใช้พลังงานไฟฟ้า นอกจากจะต้องใช้อย่างประหยัดและมีประสิทธิภาพแล้ว เรายังต้องคำนึงถึงการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างถูกต้องเพื่อความปลอดภัยในการใช้งานด้วยเช่นกันนั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีในการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้มีความปลอดภัยมากที่สุดกันค่ะ พลังงานไฟฟ้านะคะ เด็กๆ แม้ว่าจะมีประโยชน์มากมายมหาศาล และเป็นประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์นะคะ แต่การใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างไม่ถูกต้องนั้น และเป็นวิธีในการใช้ที่ไม่เหมาะสมนะคะ ย่อมทำให้เกิดความสิ้นเปลือง และเกิดอันตราย และเป็นการสูญเสียต่อชีวิตและทรัพย์สินได้นั่นเองนะคะ ดังนั้นการศึกษาแนวทางการใช้พลังงานไฟฟ้าอย่างถูกต้องและเหมาะสม จะทำให้เราสามารถใช้พลังงานไฟฟ้าได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูนะลูกนะคะ ในส่วนของข้อควรปฏิบัติในการใช้ไฟฟ้าอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัยนะคะ ข้อแรกนะคะเด็กๆก็คือหมั่นตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าเป็นประจำนะคะ 2 ควรปิดและถอดปลั๊กอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกครั้งหลังจากใช้งานเสร็จแล้วนั่นเองค่ะ วิธีถัดมานะคะ เด็กๆก็คือเราควรศึกษาคู่มือในการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นมาได้นั่นเองนะคะ การเดินสายและการติดตั้งอุปกรณ์ไฟฟ้าจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้แก่ผู้ใช้งานนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะมาดูนะลูกนะคะ ในส่วนของตัวอย่างการใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอย่างประหยัดกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดแรกนะคะ เด็กๆก็คือหลอดไฟนั่นเองนะคะ วิธีในการใช้หลอดไฟอย่างไรนะคะ เป็นการประหยัดไฟฟ้าได้มากที่สุดนะคะก็คือ 1. การใช้หลอดไฟชนิดประหยัดพลังงานนะคะ อย่างเช่นหลอด LED นั่นเองนะคะ 2. ปิดสวิตช์หลอดไฟฟ้าเมื่อเลิกใช้งานแล้วนะคะ 3. เลือกเปิดเฉพาะบริเวณที่ต้องการนั่นเองนะคะ ถ้าเราทำกิจกรรมอยู่ในห้องไหนนะคะ อย่างเช่นเราอาจจะทำการรับประทานอาหารอยู่ในห้องรับประทานอาหารอย่างเงี้ยนะคะ เราก็ทำการเปิดหลอดไฟเฉพาะห้องรับประทานอาหารนะคะ ในส่วนของห้องนอน ห้องนั่งเล่นหรือว่าห้องดูทีวีอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องเปิดหลอดไฟนะคะ จะได้เป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านของเราได้นั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆก็คือตู้เย็นนั่นเองนะคะ เราจะมีวิธีในการใช้ตู้เย็นอย่างไรนะคะ เพื่อให้ประหยัดไฟฟ้าได้มากที่สุดนะคะ 1 ก็คือตั้งวางตู้เย็นให้ห่างจากแหล่งความร้อนนะคะ 2 หมั่นตรวจสอบยางขอบประตูตู้เย็นอยู่เสมอนะคะ ว่ายางขอบประตูตู้เย็นยังมีความเหนียวนะคะ เวลาที่เราปิดขอบประตูตู้เย็นเนี่ยจะสามารถปิดได้สนิทหรือไม่นะคะ 3 ก็คือเลือกตู้เย็นที่มีขนาดพอเหมาะกับสมาชิกในบ้านนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่าสมาชิกในบ้านของเรานะคะ มีพ่อมีแม่มีลูกอยู่ด้วยกันเพียงแค่ 3 คนนะคะ เราอาจจะใช้ตู้เย็นขนาดกลางก็พอนะคะ ก็คือให้เพียงพอดีนะคะ พอเหมาะกับสมาชิกในบ้านนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะเด็กๆก็คือโทรทัศน์นั่นเองนะคะ เราจะมีวิธีในการใช้โทรทัศน์อย่างไรนะคะ เพื่อเป็นการประหยัดไฟฟ้าได้มากที่สุดนะคะ 1 ก็คือเลือกที่มีสัญลักษณ์ประหยัดไฟนะคะ 2 ถอดปลั๊กทุกครั้งหลังเลิกใช้งานนะคะ 3 ปิดจอภาพถ้าไม่ใช้งานเกิน 15 นาทีนั่นเองค่ะ โทษของการใช้ไฟฟ้านะคะ เด็กๆ ซึ่งมีอันตรายต่อทรัพย์สินและชีวิต ดังนั้นเราจึงควรมีวิธีในการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีในการใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยในสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ การใช้ไฟฟ้าอย่างปลอดภัยนะคะ เด็กๆ ข้อที่1นะคะก็คือควรศึกษาคู่มือการใช้งานของเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนที่เราจะนำมาใช้งานนั่นเองค่ะ 2นะคะก็คือเราควรหมั่นสังเกตและทำความสะอาดและยังมีการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้านะคะ อย่างเช่น การสังเกตเกี่ยวกับสายไฟนะคะ ว่าสายไฟที่เรากำลังใช้งานอยู่นั้นมีการชำรุดหรือไม่นะคะ แล้วยังต้องสังเกตความผิดปกติของเครื่องใช้ไฟฟ้า หากเราพบปัญหานะคะ เราควรทำการปรึกษาผู้ปกครองหรือว่าคุณครู เราไม่ควรทำการตรวจสอบอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยตัวเอง เพราะว่าอาจจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นมาได้นั่นเองค่ะ 3นะคะเด็กๆไม่ควรนำเครื่องใช้ไฟฟ้าที่อยู่ในบริเวณที่ชื้นแฉะหรือว่าฝนสาดถึงนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดไฟรั่วหรือว่าไฟดูดได้นั่นเองค่ะ4นะคะไม่ควรเสียบปลั๊กไฟพร้อมๆกันหลายๆอันนะคะในเต้ารับไฟเพียงแค่อันเดียวนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดไฟช็อตหรือว่าไฟฟ้าลัดวงจรได้นั่นเองค่ะ5นะคะเมื่อจะทำการเสียบปลั๊กไฟต้องดูให้แน่ใจว่าไม่ได้มีการเปิดสวิตช์เครื่องอยู่นะคะเพราะว่าถ้าเกิดในระหว่างที่เราจะทำการเสียบปลั๊กไฟนะคะเราต้องปิดสวิตช์ให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่าอาจจะเกิดไฟช็อตเราได้นั่นเองค่ะ6นะคะเมื่อเลิกใช้ให้ปิดสวิตช์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าก่อนแล้วจึงทำการถอดปลั๊กไฟนะคะเพื่อจะได้เป็นการป้องกันอันตรายจากไฟดูดได้นั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนนะลูกนะคะเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 148 นะคะเด็กๆดูกิจกรรมที่ 6.5 นะคะในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ประหยัดและมีความปลอดภัยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาลงกิจกรรมที่ 6.5 กันนะคะเด็กๆทุกคนหยิบขึ้นมาเลยนะลูก คราวนี้นะคะเปิดไปที่หน้า 149 นะคะก่อนที่เราจะทำกิจกรรมนะคะเดี๋ยวเรามาตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมก่อนนะคะข้อที่ 1 ก็ถามว่าคำถามสำคัญในการทำกิจกรรมคืออะไรนะคะกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆก็คือเราต้องการทำการศึกษาในเรื่องของการใช้ไฟฟ้าอย่างไรให้ประหยัดและมีความปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำถามสำคัญนะคะก็คือนักเรียนช่วยกันประหยัดไฟฟ้าได้อย่างไรนะคะ 2 นักเรียนคิดว่าเพราะเหตุใดเราจึงต้องใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดนะคะเพราะว่าเป็นการลดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติในการผลิตไฟฟ้าแล้วยังลดค่าใช้จ่ายในครอบครัวเราได้นั่นเองนะคะ 3 นักเรียนคิดว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าชนิดใดนะคะที่ใช้ไฟฟ้ามากที่สุดนะคะตัวอย่างนะคะก็อย่างเช่นเตารีดหรือว่าพวกเครื่องปรับอากาศต่างๆนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนนะลูกนะคะเปิดหนังสือเรียนวิชาวิทยาศาสตร์ไปที่หน้า 150 นะคะโดยจะมีภาพของเครื่องใช้ไฟฟ้ามาให้นักเรียนดูนะคะแล้วให้นักเรียนนะคะกาเครื่องหมายถูกลงในวงกลมนะคะซึ่งเป็นข้อความที่เป็นวิธีในการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะโดยข้อที่1นะคะก็คือหลอดไฟฟ้านั่นเองนะคะการปิดสวิตช์หลอดไฟฟ้าทุกหลอดเมื่อเลิกใช้งานใช่วิธีในการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยไหมลูกใช่นั่นเองใช่ไหมคะส่วนถัดมานะคะก็คือการทำความสะอาดหลอดไฟฟ้าทุกวันใช่ไหมคะเด็กๆไม่ใช่นั่นเองนะคะ 2นะคะจะเป็นภาพของโทรทัศน์นะคะการเปิดโทรทัศน์ทิ้งไว้ตลอดทั้งวันใช่ไหมคะไม่ใช่นั่นเองนะคะการปิดโทรทัศน์และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อไม่มีคนดูใช่วิธีในการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยไหมลูกถูกต้องนั่นเองนะคะ3นะคะเป็นภาพของกระติกน้ำร้อนนะคะ ทำความสะอาดกระติกน้ำร้อนในขณะที่เราทำการเสียบปลั๊กอยู่ใช่ไหมลูกไม่ถูกต้องนั่นเองนะคะเติมน้ำในกระติกน้ำร้อนไม่ปล่อยให้น้ำในกระติกน้ำร้อนแห้งถูกไหมลูกถูกต้องนั่นเองค่ะ คราวนี้นะคะเด็กๆดูข้อที่1นะคะนักเรียนมีวิธีการใดบ้างที่เป็นการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะอย่าง 1.1 นะคะหลอดไฟฟ้านะคะเราจะมีวิธีในการใช้หลอดไฟฟ้าอย่างไรนะคะเพื่อจะทำให้หลอดไฟฟ้าที่อยู่ในบ้านของเรานั้นมีความประหยัดและปลอดภัยมากที่สุดนะคะก็คืออย่างเช่นเราอาจจะทำการปิดสวิตช์หลอดไฟฟ้าทุกหลอดเมื่อเลิกใช้งานแล้วนะคะ 1.2 โทรทัศน์นะคะเด็กๆเราจะทำการปิดโทรทัศน์และถอดปลั๊กทุกครั้งเมื่อไม่มีคนดูนั่นเองนะคะ 1.3 กระติกน้ำร้อนนะคะก็คือเราจะทำการเติมน้ำในกระติกน้ำร้อนและไม่ปล่อยให้น้ำที่อยู่ในกระติกน้ำร้อนแห้งจนเกินไปนั่นเองค่ะ เด็กๆดูข้อที่2นะคะถ้าต้องการอ่านหนังสือในห้องควรเลือกใช้หลอดไฟฟ้าแบบใดนะคะจึงจะเป็นการช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าได้มากที่สุดนะคะก็คือเราจะใช้หลอดไฟฟ้าแบบไหนลูกแบบตะเกียบนั่นเองนะคะ3เราจะสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าอย่างไรนะคะสำหรับกิจกรรมในวันนี้นะคะเด็กๆเราจะทำการสรุปผลการทำกิจกรรมได้ว่าวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยเราสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะคะซึ่งการเลือกใช้อุปกรณ์หรือว่าเครื่องใช้ไฟฟ้าที่มีมาตรฐานคุณภาพดีมีขนาดที่เหมาะสมกับลักษณะการใช้งานและปฏิบัติตามคำแนะนำในการใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างถูกต้องนะคะจะทำให้เราใช้ไฟฟ้าได้อย่างประหยัดและมีความปลอดภัยนั่นเองนะคะส่วนข้อที่4นะคะก็คือเสนอแนวทางวิธีการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะก็คือ วิธีในการใช้ไฟฟ้าอย่างประหยัดและปลอดภัยนะคะ เด็กๆก็อย่างเช่นการถอดปลั๊กเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งหลังเลิกใช้งานหรือว่าเราไม่ใช้งานแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูติ๊กไม่มีการบ้านให้ทำนะลูกนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคาบหน้าวันนี้ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ